อ่ะไปครับวันนี้ Make a Wish เนาะภารกิจนายเทวดาได้เลิกบวงสรวงแล้วก็แถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับอ่ะความรู้สึกแต่ละคนเลยอ่ะเริ่มจากพี่ใหญ่พี่ไนกี้แล้วกัน
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ครับ
พี่ไนกี้พี่ไน
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
กี้
ว่าจะอยู่เป็นเด็กแล้วนะ
โอเคครับ
ครับก็ดีใจนะครับดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ
อ่ะ
ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Make a Wish ภารกิจนายเทวดาเพราะว่าได้มาเล่นกับน้องๆเนี่ยครับทุกคนน้องๆน่ารักมากครับแล้วผมก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ได้มาเล่นในเรื่องซีรีส์วายแล้วกันนะครับก็อยากให้ก็อย่างที่บอกครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามแหละเพราะว่ามันสนุกแล้วก็ครบรสจริงๆในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
อืมครั้งแรกของเราเลยซีรีส์วาย
ใช่ครับ
พี่ไนกี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมนะ ผมก็ต้องไปเวิร์กช็อปก็ต้องทำความเข้าใจครับ เพราะว่าเราก็อยู่ใน part ของละครมาค่อนข้างเยอะ แต่ตรงนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องเข้าใจว่าเอ้ยตัวละคร มีความเป็นมายังไงอะไรเงี้ยแต่ตัวผมเนี่ยจะต้อง คอยกำราบ <laughs> คอยกำราบความดื้อความซนของเขาครับผมในเรื่องก็อยากให้ทุกคนได้ดูว่าเอ๊ะจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ
เออ เอออ่ะ
ครับ
น้องพลต่อเลยครับ
ครับผมก็ ตื่นเต้นมากครับที่ได้มาร่วมงานกับทุกๆคนครับเพราะว่าแผนโปรเจกต์เนี้ยคือยาวนานมากใช่แล้วพอวันนี้ก็ถึงวันที่เราได้บวงสรวงแล้วก็แถลงข่าวครับฉะนั้นก็ดีใจมากที่ได้เล่นกับทุกๆคนครับ
อืมของเราบทอะไรยังไงครับพลครับ
แล้วพอเป็นหมอเมนครับในบทก็คือผมบอกว่างานหินมากๆครับท้าทายการแสดงสุดๆครับเพราะว่าผมไม่ใช่แค่เล่นเป็นตัวหมอเมธต้องจุดๆ
นะจุดจุด
ห้าม spoil นะจุดๆๆไว้ก่อนครับอยากให้ทุกคนติดตามครับว่าบทของหมอเมธเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
โอเค
เออ
เอาคนจากที่เคยรับบทเป็นแบบนักเรียนกางเกงขาสั้นตอนนี้มาเป็น
อ๋อ
อันนี้มาเป็นคุณหมอแล้ว
หมอ
ใช่ครับเมื่อก่อนคือเป็นนักเรียนแล้วก็พัฒนามาเป็นหมอซึ่งพอเป็นบทหมอนี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับเราต้องรู้จักว่าเฮ้ยหมอมันเป็นยังไงเป็นแก๊ง extern ครับก็ท้าทายการแสดงมากครับ
เอออย่างศัพท์พวกหมอศัพท์เทคนิคอะไรเงี้ยพลเราต้องไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหมครับ
นี่ครับต้องให้พี่ยูโดก่อน <laughs> คนที่หนักกว่าคือนี่ครับพี่ยูโดแหละผมก็
อ๋อ <laughs> อยู่ดอก เออ
อันนี้ยังไม่ค่อยมีครับน้องยังไม่
ใช่ยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยมี
ค่อยมี ไม่ค่อยมี
เออ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูครับพี่ฟลุ๊กครับของเราครับ character ครับ
ก็ในเรื่องรับบทเป็นเทวดากฤษครับผมก็เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งบทบาทครับที่เรียกว่าแปลกใหม่เพราะว่าในเรื่องรับบทเป็นเทวดาอายุ300ปีแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็บทบาทค่อนข้างที่จะ แตกต่างจากเรื่องที่เคยรับเพราะว่าจะเป็นแนว comedy ซะส่วนใหญ่เทวดากฤษนะครับผมก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนครับ
อืม
อันนี้ซ้อมเป็นเทวดานานไหมคะ
เทวดา
อะไรนะครับ
ซ้อมเป็นเทวดานาน
ซ้อมเป็นเทวดานานไหมลูก
ชงเขาชงมาให้เข้มมากเขาชงมาให้เข้
อ๋อเขาชง
เป็นตั้งนานเป็นตั้งนานชงเป็นตั้งนานเป็นตั้ง
มมากเลย
เป็น
เขาชง
นานแล้ว
ตั้งนานแล้วอย่างเงี้ย
มาให้เข้มมาก เป็นมาตลอดครับ
จริงๆอ่ะ <laughs> จริงๆที่ยากกว่าการเป็นเทวดาคือการเล่นมุกตลกแต่ว่าโชคดีที่ว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยเป็นคนตลกอยู่แล้วแล้วก็เขาก็จะคอยช่วยสอนมุกอะไรเงี้ยอ
นี่ชมใช่ไหม
ย่างพี่ยูโดอ่ะเขาจะเป็นคนมีมุกเยอะแล้วเขาก็จะแบบว่าแบบนี้สิแบบนี้สิแบบนี้สิอะไรเงี้ยก็ยังโชคดีถือว่าโชคดีครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนครับ
ชม อย่าไปเชื่อครับ
อย่างเรื่องนี้มันมีความแบบเป็นแฟนตาซีด้วยพวกเรายังไงบ้างครับการลงการเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการจินตนาการหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
จริงๆเพราะว่าแฟนในเรื่องของแฟนตาซีน่าจะเป็นเรื่องของภาพมากกว่าครับผมแต่ว่าในส่วนของการแสดงอะไรเงี้ยก็ยังถือว่ายังได้แบบเล่นกับอย่างเทวดาฉานอะไรเงี้ยก็ยังได้พูดคุยกันปกติอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ่ะมาที่เราครับยูโดครับ
ครับผม
คุณหมอยังไงบ้างครับบทคุณหมอของเรา
ก็ผมก็รับบทเป็นคุณหมอภาคภูมินะครับก็ เป็นคุณหมอที่มีหลายบุคลิกมากคือทำงานก็บุคลิกหนึ่ง เวลา อยู่ข้างนอกก็บุคลิกหนึ่งแล้วก็มันก็มีจุดๆอีกบุคลิกหนึ่ง
<laughs> บอกไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยครับคือต้องบอกว่าคือทุกคนใน series เรื่องเนี้ย ทุกคนจะมีหลายบุคลิกหมดเลยเนาะเป็น series พอมันอยู่แค่ไม่กี่ตอนนะครับมันก็เลยแบบว่า ทุกอย่างมันเลยเหมือนเข้มข้นเข้มข้นมากแล้วเราก็ต้องแบบเหมือนเข้าใน character ให้ได้ในทุกๆ scene ทุกๆตอนอะไรเงี้ยอย่างรวดเร็วเราไม่มีเวลาที่จะต้องมาแบบว่าค่อยๆพัฒนาความรู้สึกเลยอะไรเงี้ยคือมัน ปุ้งปังปุ้งปังแล้วก็เข้าเลยอะไรเงี้ยครับก็เป็นอะไรสิ่งที่มันท้าทายมากๆแล้วก็เป็นผมก็ยังใหม่ ในละครซีรีส์วายอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่ได้เล่นกับน้องๆแล้วก็พี่ๆที่มีความสามารถก็ฝาก Make a Wish ด้วยนะครับผม
ทำไมเรื่องนี้จุดๆๆเยอะจังเลยอ่ะ
เออใช่ยูโดคืออะไรอ่ะ
คือเขาไม่ให้ผมพูดอะไรเลยอะ
ไม่ไม่ผม
ผมก็อยากพูด
spoil ก็อยากพูด
ผมก็อยากพูดนะแต่มันไม่ได้ครับคือมันคือด้วยเรื่องนี้เรามีปมเยอะเรา
เออ
ผมเยอะใช่ครับ
มีภารกิจให้ทำเยอะคือตามชื่อเนาะภารกิจนายเทวดา
ครับ
อืม
ซึ่งมันก็มีหลายๆอย่างที่ เราบอกไม่ได้
อืม
อยากให้ไปติดตามดีกว่า
อืม
มันเหมือนเป็น mission ให้เราไปทำไปเรื่อยๆจนจบเรื่องครับว่าจะเป็นยังไงก็อยากจะ
ใช่
ให้ติดตามจริงๆเพราะว่ามันมีทั้งดราม่าแต่หนักๆคือแฟนตาซีกับ
เออ
comedy นี่คือจ๋ามากคือเอาจริงบทเนี่ยอาจจะไม่ได้
อืม
comedy ขนาดนั้นแต่คือจังหวะ
มากใช่
จังหวะ
ของผู้กำกับที่เขาใส่เข้ามาให้อะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบเพิ่มเข้ามาเราก็แบบเหมือนเรียนรู้หน้าเซตหน้างานอะไรก็สนุกดีครับอยากให้ลองติดตามดู
อืม
แต่จริงเรารับบทเป็นหมอเนาะเป็นอะไรเงี้ยเราต้องสับ
ครับ
เทคนิคการแพทย์นิดนึงไหม
การแพทย์เราต้องรู้ไหมเออ
หนักมากเลยครับผมคือเรามีเวิร์กช็อปที่เป็นเกี่ยวกับทางการหัตถการทางการแพทย์เนาะเราก็คือคุณหมอแซมเนี่ยเขาก็บินมาจากเชียงใหม่เลยเพื่อมาเวิร์กช็อปให้กับเราเองมีหมอปังอีกคนหนึ่งซึ่งเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ย เคลียร์สมองให้ว่างๆเหมือนเรามาเรียนเลคเชอร์แล้วก็ทำเวิร์กช็อปจริงๆ
อืม
ซึ่ง ทั้งวันแล้วเราก็รู้สึกว่า เราแน่นมากวันนั้นเรากลับไปคือเราเบลอมากแล้วแบบ ทุกอย่างมันเหมือนมันพุ่งเข้ามาคำศัพท์วิธีการทำขั้นตอนนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ของการเป็นหมอหรือตอนที่ช่วยคนไข้มันเป็นยังไงอะไร ก็ยากไหมถามว่ายากไหมยากแต่ก็รู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นที่เราได้เป็น character แบบเหมือนคุณหมอจริงๆก็ดีใจที่ได้อยู่ในเป็นคุณหมอภาคภูมิครับ
อืมนอก
กดดัน
อ่ะ
กดดันไหมคะเพราะว่าแบบว่า series หมอแซมเนาะในเรื่องแบบโอ้โหที่ผ่านมาเนี้ย
เออ
ครับ
คือเรื่องหมอจะแบบลึกมาก
เขาจะจริงจังมากใช่ไหม
จะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เอาจริงกดดันนะกดดันเหมือนกันเพราะว่าผมก็ดูทีอาร์ที่แบบเพื่อนผมเล่นเนาะก็แบบโห นึกว่าซีรีส์เกาหลีที่แบบมันแบบคือทุกคำเป๊ะทุกการกระทำต้องเป๊ะแล้วคือ แต่มันก็ดีตรงที่ว่าเราทำให้มันทำให้เรารู้ว่า หมอจริงๆเขาเป็นแบบเนี้ยไม่ใช่แค่แบบมาพูดว่าเอ้ยคนไข้โอเคนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า ผมดีใจที่ได้มาเป็นหมอในเรื่องนี้ครับผม
ส่วนตัวเรากลัวเลือดไหม
ไม่กลัวครับไม่กลัว ฮะมีอะไรตอบไหมอ๋อไม่มีไม่กลัว
ไม่ถามต่อ
เป็นหมอคือไม่กลัวไง
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
อันนี้มันเป็นเหมือนแนวแฟนตาซีแต่ว่าความแบบฟินความจิ้นมันจะมีผสมลงไปด้วยอะไรยังไงไหมครับสำหรับเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้
จริงๆก็บอกว่ามีครับ
มีไหมพี่ตุ๊ก อ่า
แต่ว่า spoil ได้แค่ไหนอะ
จุดจุด
จุดๆไปก่อนจุดๆไปก่อน
เออมันจะเป็นในลักษณะไหนแบบไหนอ่ะยูโด
มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมันจะมีจังหวะของมันที่จังหวะที่มันจะจิ้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้ จิ้นมากคือจะเป็น moment มากกว่าอะไรเงี้ยก็อยากให้ติดตามดูครับ
อย่างของฟลุ้คอะค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่เขาบอกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยแบบเจาะจงเลยว่าต้องเป็นฟลุ้คเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ก็ โหขอบคุณนะฮะที่บอกว่าที่คิดว่า เพราะว่าตัวอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างยากสำหรับฟลุ้คเหมือนกันที่ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้แบบ เรียนเรื่องการแพทย์เหมือนทางฝั่งพี่ๆเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องไปทำการบ้านเกี่ยวกับตัวบทแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการแสดงเพราะว่าการเล่น comedy เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับเล่นแบบดราม่าทั่วไปอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ได้รับคำติมาจากผู้กำกับอย่างพี่กิฟต์เขาก็พยายามคอยสอนเราเรื่องของ comedy แล้วแหละครับว่าแบบ
อืม
พยายามอย่าไปคิดเยอะเพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนชอบคิดเยอะแต่ว่าโชคดีที่แบบอย่างพี่ยูโดเขาก็จะช่วยเราตลอดอะไรเงี้ย
อืมใช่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  ไม่รู้ตัวเลยครับ
โอ้ ครับ
อ่ะจะได้ชมอะไรอะไรกันเมื่อไหร่
กันเมื่อไหร่เริ่มถ่ายอะไรเมื่อไหร่ครับฝากหน่อยครับ
ฝากเลยค่ะ
ครับพี่ไนกี้
จริง
พี่ไนกี้
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
จอนี่
พี่ใหญ่พี่
ไม่รู้
พี่ใหญ่
ไนกี้
เหมือนกันเนาะ ก็อย่างที่ผู้จัดบอกมั้งครับ
คือก็จะเริ่มเปิดกล้องก็คือกลางเดือน
นะไปเริ่ม
กลางเดือน
นี้แล้วก็เห็นทางผู้จัดเขาคาดการณ์ว่าน่าจะได้ชมกันน่าจะเป็น
ใช่ อืม
ต้นปี
ช่วงต้นปีหน้าครับก็ฝากติดตามดูทางวากะว่าเขาจะออกมาแถลงการยังไงนะครับ
ครับ อืมว่า ใช่
ครับ
ว่าจะเป็นช่องไหนอะไรยังไงเนาะครับ
ครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณพี่หนุ่มคร
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ับ
ไม่มี spoil เนาะ
ครับ ไม่มีครับ
โอเค
ไม่หลุด spoil เลยยูโดครับ
ไม่หลุดนะ
ก็ได้นี่แบบ
เลย
จุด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 
แล้วคือนี่จุดเยอะ
เอาซีหนุ่มกล้องพี่ก่อนนะ